ผมซีช่อง SeaZair วันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ Seakung talker อีกเช่นเคยเป็นการพูดคุยกันเฉยๆไม่มีคลิปไม่มีประวัติ หรือเล่าเรื่องอนิเมะหรือมังงะหรือประวัติตำนานอะไรใด ๆ นะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันเฉยๆว่าตารางเกี่ยวกับตารางการลงคลิปนั่นเอง โอเคนะครับผมสัปดาห์นี้ก็จะลงถึงแค่นี้ถึงแค่ประวัติไซตามะเท่านั้น ผมจะบอกเลยผมลงคลิปถ้าว่างลงคลิปได้ทุกวัน วันธรรมดาอาจจะลงคลิปมากกว่าหนึ่งแน่นอนครับผม วันที่งดเว้นการลงคลิปก็คือวันอาทิตย์นั่นเองก็เป็นวันอาทิตย์ของสัปดาห์ก็จะพักนะครับผมก็ถ้าไม่สะดวกยังไงก็มาช่วยคอมเมนต์ได้ตั้งคลิปได้นะครับผมทุกหรือไม่ว่าอาทิตย์บางทีก็อาจจะมีหนึ่งคลิปนะครับย้ำแต่ว่าจะมีแค่หนึ่งคลิปคลิปเดียวเท่านั้นนะคลิปค่อนข้างอย่างน้อยหนึ่งคลิปหรือไม่ลงเลยนั่นเองประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะทำคอนเทนต์อะไรต่อไปก็ทำอนิเมะนะครับผมรีวิวหนังสือการ์ตูนมังงะตำนานต่างๆประวัติตัวละครต่างๆนะครับผมในอนิเมะในรามเกียรติ์หรืออะไรก็ตามนะครับ แล้วก็เรื่องการ์ดไม่ลืมแน่นอนนะครับผมจะมีคลิปต่อๆไปแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ว่างทำนั่นเองนะครับ ก็การคุยก็ขอจบไปเท่านี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครที่ชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยสำหรับคลิปนี้ ผมลาไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ